ทุกคนไร่อ้อยจากวัดทับกระดานนี้ฮะก๋วยจั๊บหมูกรอบเย็นตาโฟหมูแดงข้าวมันไก่อาแม่อาเมอาเมอะไรเนี่ยฮะโอ้เดินมาจากวัดทับกระดานฮะจริงๆเราเดินเลยมาแล้วนะวัดทับกระดานอยู่ตรงโน้นงานพี่เพิ่งเดินเพื่อจะไป White House จะเข้าที่พัก7กิโลทุกคนแต่ว่าเราเดินมาประมาณสัก 3-4 กิโลแล้วเนี่ยฮะเจออาเม เราต้องแวะสิฮะนี่ไร่อ้อยฮะนึกถึงไร่อ้อยเมืองสุพรรณพี่พึ่งพุ่มพวงตอนสมัยเด็กๆลำบากมากเลยนะฮะนี่ฮะ หลักกิโลที่4นะฮะ ก็จะเป็นอาเม เมื่อกี้เราเดินมาทางนี้ไงฮะทุกคนเข้าใจไหมเราเดินไปทางนี้ แล้วเราก็เดินเนี่ยหา White House อยู่ตรงนี้บนหนองวันเปรียงนะฮะหนองวันเปรียงทุกคนแต่ มาเส้นนี้ทุกคนก็จะอาจจะบอกว่าเอ๊ะจะมีอะไรกินหรอไม่รู้สินะก็ไปวัดทับกระดานมาเดินมาเนี่ยฮะจะไป White House เราก็ต้องแวะทานเจออาเมฮะก๋วยจั๊บหมูกรอบเย็นตาโฟ ข้าวหมูแดงข้าวขาหมูว้ายข้าวหมูกรอบด้วยข้าวมันไก่มีครบเลยเหรอทุกคน นี่ฮะแล้วก็มีชาด้วยคาเฟ่ด้วยเลิศมากทุกคนนี่ฮะรถบรรทุกมาแล้วต้องวิ่งก่อนนะฮะเดี๋ยวไม่ทันรถบรรทุกฮะนี่ไร่อ้อยอยู่ข้างๆทุกคนจ๋า นี่ฮะ เจอแล้วอุ้ยตายแล้วมีแบบเป็นนี้น้ำไหลตรงข้างหน้าด้วยอ่ะทุกคน นี่ฮะ อ๋ออยู่ตรงนี้ศิวพจน์เกษตรยนต์เป็นติดกันเลยกับร้านอาเม นี่ฮะอาเมทุกคน มาแล้วทุกคนดูวิวสิสวยมากเลยอ่ะ นี่ฮะ เห็นไหม ดอกผักกากลองสวนอ้อยโอ้ยมีแคคตัสด้วยอ่ะทุกคนนะฮะนี่ฮะ อ๋อจะเป็นแบบนี้ฮะ น่ารักไหมบรรยากาศโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะจ๊ะ นี่ฮะทุกคนบรรยากาศแบบกันเองมากเลยอ่ะทุกคนดูสิดูเมนู
กาแฟ
นี่กาแฟสดและบรรยากาศแบบว่าข้างๆธรรมชาติมากไม่ไกลจากหนองวันเปรียงกี่กิโลอะหนูจากตรงนี้อะ
จากตะวันเปียงมาตรงนี้ 4 กิโลค่ะ
มาตรงนี้ กี่กิโลฮะ
4 กิโล
4เนาะเพราะหลักกิโลเมตรที่4แล้วจากวัดทับกระดานมานี้
ใช่ค่ะ และจากตรงนี้ไปถึงทับกระดาน3 กิโล
แสดงว่าพี่เดินมา3กิโลแล้ว
นี่คือพี่เดินมาเหรอคะ
พี่เดินมาชมวิวมาแล้วก็เมื่อกี้เจ
โอ้ย สุดยอดเลย
อ ฟาร์มไอ้นี้ฮะอินทผลัมอะ
อ๋อ
เห็นไหมฮะตรงนั้นนะฮะ
ค่ะค่ะค่ะ
ตรง
นี่พี่เดินมาจากตรงนู้นหรือมาจาก
นี้แล้วพี่เดินเลย
อ๋อเดินเลย
ก็เลยเดินย้อนกลับมาก็เลยโทรหาหนูเล่นๆไง
อ๋อจ้ะจ้ะ
นึก ว่าจะยังไงว่าที่เป็นยังไงบ้างตรงนี้ทำเลคุยไปเรื่อยเปื่อยก็นึกว่าเดินกลับมาดีกว่าประมาณเนี้ยฮะนี่ฮะอาเมหรืออาแมเม
ได้ได้ อามีค่ะมี
ทำไมชื่อเมใครชื่อเม
อาเมเป็นแบบเป็นแม่ค่ะเป็น่ภาษาจีนแคะ
เป็นเหมือนแม ใช่ไหมฮะ จีนแคะ
ใช่ค่ะ
จีนแคะเหมือนกันเหรอพี่ก็จีนแคะ
เอาละคะ
อ่ะ นี่ฮะ
เชิญค่ะ อะไรดีคะ
นี่ฮะทุกคนบรรยากาศอุ้ยแก้วน่ารักจังเลยอ่ะ นี่ฮะบรรยากาศเลิศมากเลยทุกคน <laughs> ดูสิน่ารักจังเลยอ่ะทุกคนนี่ เห็นไหม น่ารักไหมล่ะ ร่มรื่นนะฮะดูกันเอง นี่ฮะทุกคน บรรยากาศนะเรา กินบรรยากาศไปก่อนนะทุกคนมีก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำใสด้วยนะ มีกะเพราพริกแกงกะเพรานี่ฮะ เชิดมากเลยมีห้องน้ำคือ ถ้าเกิดไปตรงนี้เขาบอกว่าอีก4กิโลก็จะเป็นหนองวันเปรียงเนาะสี่แยกซึ่งจะไปทุ่งคอกก็ได้นะฮะอีก 3-4 กิโลก็จะถึงทุ่งคอกซึ่งคราวก่อนๆเราจะนั่งรถมอเตอร์ไซค์จากทุ่งคอกไปวัดทับกระดานทางโน้นนะแต่คราวนี้เรามาจากหนองวันเปรียงก็จะมาเส้นนี้ฮะ7 กิโลถึงวัดทับกระดานเลยฮะทุกคน นะฮะ รถมากเดี๋ยวไปเอาน้ำก่อนที่นี่ก็จะมีน้ำบริการฟรีใครจะสั่งกาแฟเพิ่มก็จ่ายเพิ่มได้เลยนะจ๊ะตามอัธยาศัยดูสิข้างหลัง นี่ฮะมีอย่างนี้ด้วยนะใครจะกินน้ำเปล่าก็ฟรีฮะบริการตนเองได้เลยนะทุกคนเนี่ยฮะ คนเริ่มเข้ามานะฮะ นี่ฮะ ข้างหลังเลิศมากเลยอะมีมะม่วงด้วยทุกคนมีมะม่วงหาวมะนาวโห่ด้วยมะม่วงพันธุ์อะไรก็ไม่รู้ทุกคนบรรยากาศชอบต้นสักก็มีค่ะ โอ้โฮเลิศมากอันนี้ต้นขี้เหล็กค่ะทุกคนบรรยากาศแบบกันเองมากนะคะเนี่ยค่ะร้านอย่างเงี้ยต้องดีแน่นอนค่ะเพราะว่า กันเองมากรอยยิ้มประทับใจฮะ ลองดูดดูนะทุกคน อืมอร่อยมากคน เอาเวลาจะหมดเสียแล้วเดี๋ยวเราต้องเคลียร์